และการบาดเจ็บของเซลล์มันรุนแรงแค่ไหน ข้อดีของการรักษาทางการบำบัด ข้อดีของการเราใช้สารอาหารศาสตร์บำบัดพวกนี้มันจะไปสแกนให้ทั้งหมดเลย มันจะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นคืออะไรนะคะทุกท่าน ถ้าใช้ครีมสยามไพพัฒน์มีอาการอะไรออกส่อออกมาหรือการเอฟเฟกต์ออกมาผลสะท้อนออกมา ท่านไม่ต้องไปกลัวว่านั้นเป็นการแพ้หรือเป็นผลข้างเคียงหรือไม่นะคะ มันไม่ใช่นะคะ เราทาสยามไพไปแล้วสิ่งที่มันออกนะคะ ให้เราเห็นนั้นคือโรคของเรา ให้เรารู้ทันทีเลยว่าสิ่งที่มันผิดปกติมันเกิดการรื้อค้นออกมา ข้อดีของสยามไพคือทาไปแล้วเรารู้โรคที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ อ่าเราสามารถที่จะเตรียมตัวกับมันได้นะคะ ความมหัศจรรย์ก็คืออะไรคะ มันสามารถทำให้โรคที่เกิดขึ้น มันสามารถทำให้เซลล์ที่มันเกิดการบาดเจ็บ เจ็บป่วยอยู่ตอนนี้สามารถฟื้นตัวได้ สามารถที่จะดูแลตัวมันเองได้ เพราะสารฟลาโวนอยด์นะคะ ไปกำจัดในเรื่องของอนุมูลอิสระที่อยู่ในระบบร่างกายเรานะคะ เขาเรียกว่าอนุมูลอิสระเหล่านี้เป็นสนิมเป็นอะไรที่มันก่อกวนในระบบร่างกายทั้งหมดเลย เมื่อสารฟลาโวนอยด์เราทาเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะซึมผ่านแม้การสูดดมเข้าไปนะคะ สิ่งแรกที่ทำให้ร่างกายดีขึ้น energy เกิดขึ้นหรือเรารู้สึกว่ามัน active ขึ้นร่างกายมันดีขึ้น มัน fresh ขึ้นคืออะไรคะ พอเราทาไปปุ๊บหรือการดูดซึมเข้าไปปุ๊บ อันดับแรกคือการไปปรับนะคะ ระบบความเป็นกรดเป็นด่างของระบบเลือด ปรับออกซิเจนในเลือดนะคะ ปรับแรงดันของเลือด และไกล่เกลี่ยระบบการทำงานของเลือดทั้งหมดให้มันไหลเวียนได้จากหัวจรดเท้านะคะ อาการที่ทาสยามไพไปแล้วจึงรู้สึกว่ามันสดชื่นทันทีเลยภายในหนึ่งชั่วโมงจริงไหมคะอ่าอาการเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นความรู้สึกกับทุกคน มันวิเศษยังไง มันช่วยได้แม้กระทั่งคนมีอาการชักบ้าหมู คนที่นำส่งโรงพยาบาลไม่ได้ คนที่มีอาการแบบฉุกเฉินน่ะนะคะ ให้คุณมีสยามไพติดตัวด้วยเลย มันจะช่วยในเบื้องต้นได้มาก หลักๆ คือไปทำให้เกิดการขยายหลอดเลือด หลักๆ คือทำให้เกิดว่าออกซิเจนในเลือดไหลเวียนได้ดีนะคะ นี่คือเราทาไป แต่สิ่งที่วิเศษมากที่สุดคืออะไรคะ สิ่งที่เราไม่เข้าใจคือระบบการทำงานของตับนะคะ ตัวสยามไพจะเป็นตัวช่วยได้ดีมากที่สุด ตับของเราคือหลุมพลังงานที่ใหญ่ที่สุดนะคะทุกท่าน ตับสะสมสารพิษ ตับกับกองสารพิษออกจากร่างกายนะคะ เคลียร์พิษอะไรที่เป็นพิษต่อระบบร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการหายใจกินสัมผัสอะไรก็แล้วแต่ ตับจะเป็นตัวที่กรองเอาไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าตับมันไม่มีนะคะ สารต้านอิสระที่มันเพียงพอ หรือสารอาหารที่การแลกเปลี่ยนไม่เพียงพอปุ๊บ มันก็ไม่ มัน มันก็ไม่มีแรงที่จะทำงานให้กับเรานะคะ ตับมันก็เกิดอาการร้อน พอตับมันเกิดอาการร้อนแล้วทุกอย่างมันจะรวนหมดเลย ครีมสยามไพพัฒน์ที่เราทาเข้าไปเนี่ยนะคะ จุดที่จะไปดูแลองค์รวมทั้งหมดเกี่ยวกับการทำงานของตับเราที่ไหนคะทุกท่าน รอบสะดือใช่ไหมคะ รอบสะดือนะคะทุกท่าน เพราะว่าการที่รอบสะดือปุ๊บการดึงไปใช้งานมันจะต้องผ่านในเรื่องของการลำไส้ไปมีลมที่ดีในลำไส้ก่อนนะคะระบบธาตุลมของเราต้องดีซะก่อนตับถึงจะเคลียร์เกิดอาการเคลียร์พิษได้พอเราทาเข้าไปเราบำรุงตับแม้กระทั่งคนที่เป็นเบาหวานนะคะเยอะแยะมากเลยคนเป็นเบาหวานน้ำตาลลดเยอะมากมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับตัวครีมสยามไพรนะคะเป็นเบาหวานอย่าไปเชื่อว่าอย่าไปบอกว่าคุณต้องกินยาตลอดชีวิตนะจริงๆแล้วถ้ามันมีในเรื่องของสารฟลาโวนอยด์เข้าไปจำกัดในเรื่องของทำให้ตับเกิดการคลายพิษตับอ่อนเกิดการแข็งแรงขึ้นมันก็สร้างอินซูลินให้กับเรานะคะน้ำตาลจากหนึ่งร้อยห้าสิบจากสองร้อยมันก็สามารถลงที่มาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบได้นะคะเยอะแยะเลยคนที่ใช้ครีมสยามไพรแล้วอาการที่เบาหวานเนี้ยมันมันลดลงแล้วก็ไม่ต้องพึ่งยาเบาหวานอีกเลยแม้กระทั่งอาการไขมันในเลือดประมาณนี้นะคะครีมสยามไพรความจุดเด่นของเขาคือการเคลียร์พิษจากระบบร่างกายของเราทั้งหมดนะคะวันนี้ทุกคนพกติดตัวไว้มันเป็นราคาที่มันจับต้องได้มันเป็นราคาที่มันไม่เวอร์วังอลังการมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามนะคะมันมีความมหัศจรรย์ใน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 ตัวสยามไพรเนี่ยเยอะมากนะคะราคาที่มันจับต้องได้แต่คุณภาพนั้นมันหลักล้านเลยนะคะทุกคนใช้ก็คงจะรู้ดีว่าตัวครีมสยามไพรเนี่ยมันอัศจรรย์ยังไงนะคะหลักๆสิ่งที่อยู่ในร่างกายพิษทั้งหมดที่เกิดในกระแสเลือดพิษทั้งหมดที่อยู่ที่ตับเราเกิดการสะสมมันจะเกิดการคายออกมาทันทีเลยค่ะเพราะสารฟลาโวนอยด์จะเป็นตัวแปรทั้งหมดแม้กระทั่งการสร้างกรดอะมิโนในระบบร่างกายแม้กระทั่งการแลกเปลี่ยนโปรตีนที่ตับสารฟลาโวนอยด์เป็นตัวนำทั้งหมดเลยค่ะเขาจะมีหลายกลุ่มหลายชื่อแต่สารฟลาโวนอยด์เม็ดลำไยทั้งหมดจะเป็นองค์รวมทั้งหมดนะคะเป็นจุดศูนย์รวมใหญ่เลยถ้าไม่มีสารฟลาโวนอยด์ระบบร่างกายปุ๊บอะไรอีกคะการสร้างสเตียรอยด์ระบบร่างกายของเราก็ไม่มีนะคะบางคนยังมีข้อสงสัยว่าเออต้องเอาครีมไปตรวจหาสารสเตียรอยด์มีไหมคะ มีไหมเอ่ยมีใครเคยทดสอบหรือยัง มีสเตียรอยด์ปนเปื้อนหรือเปล่าทำไมทานแล้วมันดีขึ้นทันทีนะคะบางทีก็มีการบรรยายอยู่ก็แทรกขึ้นมาทันทีสเตียรอยด์เยอะแยะเลยจริงไหมคะอ่าอันนี้คือคือไม่รู้จริงประเภทรู้มากรู้หมดแต่ไม่รู้เลยเยอะมากเข้าใจไหมคะนี่คือคุณขาดโอกาสสารสเตียรอยด์ก็จะมีฤทธิ์ออกคล้ายๆกับอ่าของสเตียรอยด์สเตียรอยด์ในร่างกายมนุษย์มันมีโดยธรรมชาติกับทุกท่าน ถ้าใครมีสเตียรอยด์ในร่างกายมันผลิตเองขึ้นมาโดยธรรมชาติเขาเรียกว่าสเตียรอยด์บริสุทธิ์นะคะร่างกายขึ้นสร้างขึ้นมาเองถ้าไม่มีสเตียรอยด์ระบบกล้ามเนื้อเราจะไม่มีนะคะเส้นเอ็นกล้ามเนื้อหรือที่เป็นโรคไตค่ะจากอ้วนๆใหญ่ๆจะ soft ลงไหลหลุดไปเลยจริงไหมคะสเตียรอยด์ไม่มีต้องกินจากหมอจริงไหมนะคะต้องกินเข้าไปแต่ผลคือทำให้อะไรคะตับมีผลข้างเคียงแต่สยามไพรมันจะออกฤทธิ์คล้ายสเตียรอยด์คือลดการอักเสบทั้งหมดในระบบร่างกายลดการเจ็บบาดเจ็บของระบบเซลล์ทั้งหมดในร่างกายและกระตุ้นการสร้างสเตียรอยด์ในร่างกายโดยธรรมชาติคนที่เป็นโรคเกาต์รูมาติกรูมาตอยด์รูมาติซัมอาการปวดแข้งปวดขานะคะกระดูกทับเส้น ทำไมทาสยามไพรมันเกิดการปลดล็อกทันทีเลย มีตัวฟลาโวนอยด์จากข้างนอกที่ออกฤทธิ์คล้ายสเตียรอยด์และทำให้สเตียรอยด์ร่างกายผลิตขึ้นมาเองได้ ทุกอย่างตอบสนองกันเขาเรียกว่าปลายเหตุกับต้นเหตุ ครีมสยามไพรไปเคลียร์ที่ต้นเหตุทั้งหมดค่ะ ปลายเหตุไม่เกี่ยวนะคะ ปลายเหตุจะเป็นเรื่องของยาปฏิชีวนะ เพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่มันโอเคมากที่สุดคือ เราใช้ครีมสยามไพรแล้ว การออกฤทธิ์ของยาเคมีมันจะดีกว่าโดยธรรมชาติที่เรากินโดยไม่มีอะไรไปกระตุ้นดีไหมคะ เราไม่ได้แนะนำว่าคุณใช้ครีมสยามไพรคุณเลิกกินยาเคมีนะ เราไม่ได้แนะนำนะคะ กินไปควบคู่กัน แต่เซลล์เรามันจะจำสิ่งที่เรากินเข้าไปทุกวันทุกวัน ยาเคมีที่เรากินทุกวันเราจะหยุดกินไม่ได้นะคะ ยาเบาหวานก็ต้องกินไปก่อน แต่ในขณะที่เรากินยาเบาหวานอยู่เรากินยาลดความดันยาลดไขมันอยู่ก็แล้วแต่นะคะ แต่เราทาครีมสยามไพรไปแล้วเนี่ยนะคะ มันจะไปช่วยกระตุ้นที่ต้นเหตุให้กับเรานะคะ เซลล์มันจะไม่ไปจำที่ปลายเหตุ เขาจะหันมาหาที่ต้นเหตุคืออะไรคะ เซลล์เขาจะพยายามช่วยเหลือตัวเอง เซลล์เขาพยายามปกป้องตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้เขาลุกขึ้นมาทำให้กับเราได้คืออะไรคะ เรามีแรงเหวี่ยงให้กับเขา เรามีสิ่งผลักดันให้กับเขาคือตัวสยามไพพัฒน์สารฟลาโวนอยด์นะคะทองพันช่างที่มันออกฤทธิ์ในเรื่องของทำให้ระบบน้ำเหลืองของเราเป็นปกติ ทำให้น้ำเหลืองของเราไม่โต คนที่เป็นภูมิแพ้หอบหืดภูมิแพ้คนที่เป็นไอเป็นจามเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเกิดขึ้นทั้งหมดตัวอะไรเด่นที่สุดคะ ใครเป็นโรคปอดหอบหืดภูมิแพ้ แม้กระทั่งน้ำท่วมปอดที่หมอต้องเจาะออก วันหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี บางทีบางคนเป็นลิตรเลยนะคะ ตัวสยามไพรหรือตัวฟลาโวนอยด์แต่จุดเด่นของโรคหอบหืดภูมิแพ้ทั้งหมด ที่อยู่ในสยามไพรนะคะ บอกทุกท่านเลยนะ มันคือตัวทองพันช่าง ตัวนี้จะลดอาการภูมิแพ้ ลดการหลั่งสารฮิสตามีนในโพรงจมูก ลดอาการภูมิแพ้ทั้งหมดเลยนะคะ คือตัวในเรื่องของตัวทองพันช่าง ตัวนี้จะทำให้ระบบน้ำเหลืองของเราไหลเป็นปกติ ต่อมน้ำเหลืองมนุษย์เรามีเป็น หกเจ็ดร้อย ต่อมนะคะทุกท่านนะคะ มันจะไหลเวียน ถ้ามันติดขัดเมื่อไหร่นั้นคือการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ ต่อมน้ำเหลืองโตตรงไหนตรงนั้นบวมแดงเกิดขึ้น ถ้าต่อมน้ำเหลืองโตเม็ดเลือดขาวจะทรยศมันจะต่อสู้กับเซลล์ทำให้เกิดการบวมแดงเกิดขึ้น ทำไมเราใช้สยามไพพัฒน์ไปแตะแต้มต้อยแล้วอาการบวมแดงลดลงทันทีนะคะ เพราะตัวในเรื่องของสารทองมันใช่ตัวนั้นไปลดการอักเสบของต่อมน้ำเหลืองไปเคลียร์ให้มันเกิดการไหลเวียนได้ ถ้าต่อมน้ำเหลืองโตปุ๊บคนที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองสักพักหนึ่งน้ำเหลืองกระจายทั่วต่อมมะเร็งไปทุกที่แล้วคือต่อมน้ำเหลืองจริงไหมคะ มันไปได้ทั้งหมดต่อมใหญ่ที่สุดคืออยู่ที่ช่วงตรงนี้ของเราช่วงระบบไทรอยด์นะคะ ต่อมที่อยากให้ทุกคนใช้มากที่สุดคือระหว่างนี่นะคะ หน้าขาทั้งสองข้างของเรานะคะ ทุกท่านทาครีมสยามไพรทา เจ เอ็น วาย อย่าลืมที่ขาหนีบสองข้าง แล้วขาพับทั้งสองข้าง เปิดหลอดเลือดดำก่อนเลยค่ะทุกท่าน มันจะโปร่งโล่งสบายแล้วใส่ที่โทษทีนะคะ เอ็นร้อยหวายสองข้างตรงนี้ ต้องเปิดตั้งแต่ข้างบนลงมา แล้วมันจะสูบฉีดฟุบฟุบฟุบหัวใจจะปั๊มเลือดได้ดีมาก แล้วครีมจะออกฤทธิ์ได้เร็วภายในหนึ่งชั่วโมง จากเดินไม่ได้ลุกทันทีค่ะ อันนี้คือเทสกับคนป่วยได้สุดยอดมาก ถ้าคุณรู้จุดในการทานะคะ ธรรมชาติเขาจะดึงไปใช้โดยธรรมชาตินะคะ คุณทาให้ถูกแค่นั้นเองนะคะ ถ้าไม่รู้เรื่องก็ชโลมทั้งตัวได้เลยนะคะ ทุกโรคมันสามารถที่จะไปนั่นได้ก็ในระบบนาโนนะคะ งานวิจัยออกมาแล้วนะคะ ได้รับรางวัลเยอะแยะท่านก็รู้อยู่จริงไหมคะ แต่เรามีหน้าที่ทาเพียงอย่างเดียว เปิดรับตรงนี้ ครีมสยามไพรแม้กระทั่งในเรื่องของตัวว่านหางจระเข้ในฤทธิ์เย็น มันจะไปปรับในเรื่องดินน้ำลม